สวัสดีครับ วันนี้ตา จะมาทำอาหารง่ายๆกินกันที่บ้านนะเพราะว่าทำกับข้าวมาทุกวันแล้ววันนี้อาจจะเบื่อแล้วก็มาเปลี่ยนมั่ง วันนี้ตาจะทำหอยทอด นะ ทุกคนก็เคยกินหอยทอดนะแต่ว่า วิธีทำของตาเนี่ย ทีเด็ดแล้วมันต้องอยู่ที่แป้งนะ ถ้าแป้งเราผสมดีอะไรดีหอยทอดออกจะออกมากรอบแล้วก็น่ากิน เนี่ยลองทำตามมาตาตาจะทอดให้ให้ให้ทำว่าทำยังไง เดี๋ยวเรามาผสมแป้งหอยทอดกันนะ เรามาผสมแป้งกันนะ มันจะมีเนี่ยจำให้ดีนะที่ตา ทำให้ดูเนี่ย ก็มีแป้งหมี่นะ แล้วก็แป้งเท้า แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไป แต่แล้วเราแป้งเทใส่แล้วก็จะเติมโซดาลงไปแต่โซดาเนี่ยมันจะทำให้แป้งมันกรอบนะ เรามาผสมน้ำจิ้มไอ้ลูกซอสที่เราใส่กินกับหอยทอดนะที่เราจะใส่น้ำจิ้มหอยนะ จิ้มหอยทอดนะ เราจะใส่ประมาณครึ่งขวดนะ อันนี้มันเป็นสูตรเด็ดของตาเลยนะ เราจะใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปด้วยนะ เรามาดูส่วนผสมที่เราจะทำหอยทอดกันนะ มีหอยที่เราล้างให้มันสะอาดก่อนนะ แล้วก็มีถั่วงอก แล้วแป้งเนี่ยเราไม่ต้องผสมให้มันข้นมากไส้มากนะทอดออกมาแล้วมันจะกรอบ แล้วก็จะใช้กระเทียม อันนี้เราไข่เป็ดนะไข่เป็ดนาเนี่ยไข่แดงมันจะใหญ่ข้างใน แล้วก็มีซอส ซอสไอ้พริก กับ ไอ้น้ำจิ้มไก่ตาผสมรวมกันนะ แล้วก็พริกดอง แล้วก็ไอ้ต้นหอมผักชี เนี่ยเสร็จแล้วนะหอยทอดตา ลองไปทำกันดูนะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะ แล้วก็กดติดตามให้ตาจะได้เป็นกำลังใจ ตาก็จะหาของอร่อยๆมาทำให้ดูอีกว่าทำอะไรบ้าง อร่อยต้องลองนะ